สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับน้องแหม่มเสรีไทยรถสวยกันอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องแหม่มก็จะพามาอัปเดตสต็อกประจำเดือนสิงหาคมนะคะ ก็ไม่พลาดนะคะ วันนี้มาพร้อมโปรเด็ดนะคะดิวเด็ดเดือนแม่นั่นเองนะคะ จองเพียง 888 ช่วยผ่อน 5 เดือนนะคะ ขับฟรียาวๆ 90 วัน ยังไม่หมดค่ะ เรามีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรี 3 ครั้งหรือว่า 30,000 กิโลนั่นเอง ดอกเบี้ยเริ่มต้นแค่ 2.59 เท่านั้นค่ะ เดี๋ยวมีรถคันไหนรุ่นไหนเข้าร่วมรายการบ้าง เดี๋ยวตามไปชมกันเลยจ้า มาดูที่คันแรกกันเลยนะคะสำหรับ ISUZU DMAX Cab ของเรานะคะ มีให้เลือกตั้งแต่สีขาว สีทองแลมโบ มีทั้งเครื่อง 1.9 และเครื่อง 3,000 นะคะ แต่งองค์ทรงเครื่องมาให้เรียบร้อย ไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กเวล ล้อแม็ก TE 37 ราคาเริ่มต้นเพียง 459,000 บาทเท่านั้น ผ่อนเพียง 7,000 กว่าบาทเท่านั้นค่ะ มาต่อกันที่ Toyota REVO Smart Cab ของเรานะคะ มีให้เลือกตั้งแต่ปี 2018 ถึงปี 2022 ราคาเริ่มต้นเพียง 399,000 บาทเท่านั้น ผ่อนเริ่มต้นเพียง 5,000 กว่าบาทเท่านั้นค่ะ และวันนี้น้องแหม่มก็มีรถไฮไลท์มาแนะนำนะคะสำหรับคันนี้ Toyota REVO 2.4 Entry นะคะ เป็นโฉมหน้าใหม่โฉมหน้าหมูป่านะคะ แต่งองค์ทรงเครื่องนะคะ ชุดแต่งสปอร์ตรอบคันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสเกิร์ตนะคะ หรือว่าล้อของเรานะคะ ก็แต่งล้อแม็กมาให้ทั้ง 4 ล้อคันนี้ไม่เพียง 20,000 กว่าเท่านั้นจ้า มาดูกันที่รถเก๋งกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้เป็นรถเข้าใหม่สำหรับ Toyota Yaris ปี 2018 ราคาเพียง 369,000 บาทเท่านั้นนะคะ บอกเลยว่าประหยัดน้ำมันสุดๆ ไปเลยจ้า และมาต่อกันที่คันสุดท้ายแล้วค่ะสำหรับ Toyota Vios รถยอดฮิตของเรานะคะ เครื่อง 1.5e ราคาเริ่มต้นเพียง 369,000 บาทเท่านั้น ลูกค้าประวัติดีฟรีดาวน์ไปเลยค่ะผ่อนเริ่มต้นเพียง 5,000 กว่าบาทเท่านั้น เอกสารไม่ยุ่งยากอนุมัติไวนะคะ ไม่ต้องใช้คนค้ำและรีบเข้ามาจองกันเยอะๆนะคะ เป็นไงกันบ้างคะกับน้องแหม่มพาอัปเดตสต็อกวันนี้นะคะ ลูกค้าสนใจคันไหนรุ่นไหนก็รีบโทรหาน้องแหม่มได้เลย 0937539472 นะคะ จองวันนี้เพียง 888 เท่านั้นนะคะ ช่วยผ่อน 5 งวด ขับฟรียาวๆ 90 วัน ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.59 ยังไม่หมดค่ะ เราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรี 3 ครั้งหรือว่า 30,000 กิโลไปเลยจ้า ลูกค้าคนใดที่มีประวัติดีก็สามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ เอกสารไม่ยุ่งยากไม่ต้องใช้คนค้ำแค่นี้ก็มาจบที่เสรีไทยได้แล้วนะคะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยค่ะ